สาม เทคนิคกินยังไงให้พุงยุบใน สาม วันนะคะ ข้อที่หนึ่ง ลดโซเดียมให้ได้มากที่สุดนะคะ พวกส้มตำยำพวกอาหารรสจัดนะคะ เพราะว่าจะทำให้เราบวมนะคะ ข้อที่สอง ลดเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลเยอะๆนะคะ ข้อที่สาม เน้นโปรตีนกับผักในมื้อเย็นนะคะ ผักกินได้ทุกชนิด แต่หลีกเลี่ยงพวกมันหัวนะคะ ก็จะมีพวกมันฝรั่งนะคะ พวกฟักทองมันม่วงนะคะ แล้วก็ลดข้าวแป้งน้ำตาลในมื้อเย็นนะคะ เพราะว่า อีกสักหน่อยเราก็จะนอนแล้วนะคะ แล้วก็เราก็ใช้พลังงานน้อยนะคะ ถ้าเราทำแบบนี้ พุงเราก็จะยุบนะคะ ไม่มีไขมันสะสม ใน นะคะ แล้วก็ เรามาสรุปอีกทีนึงนะคะ ก็คือ ข้อที่หนึ่งลดโซเดียมลง ข้อที่สองลดเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลเยอะๆนะคะ ข้อที่สามเน้น โปรตีนกับผักในมื้อเย็นนะคะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ ถ้าทำแล้วดียังไงได้ผลยังไงก็มาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ